สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่างแล้วก็ ประชาชนบุคคลทั่วไปนะคะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์ชวีนะคะ มาเซ็ตผมนะคะ อาจารย์ชวีจะไปงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้อยากได้แบบไหนคะ
ไดยกโคนแล้วก็มีหน้าม้าลงมาหน่อย
อ่าได้ยกโคนนะคะ แล้วก็มีหน้าม้าลงมานะคะ ให้ดูหวานหวานนะคะ ให้ดูหัวไม่ไม่ไม่ลึกจนเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรา สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่มูสสักนิดหนึ่ง ใส่มูสนะคะ มูสมูสที่ช่างอุ๊ใช้นะคะ จะเป็นมูสแบบไม่ได้ไม่แข็งมากนะ เอาแบบอ่อนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เขย่าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ เมื่อกี้ใส่เป็นนิดนึงแล้วนะ อันนี้ใส่ให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆ ก็บีบออกมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ บริเวณโคนๆ นะคะ ตรงไหนที่เราต้องการเพิ่มวอลลุ่มนะคะ ยกโคนง่ายๆนะให้มันทุยๆนะคะ เราก็ใส่เนื่องจากผมอาจารย์ชวีนะคะ ไม่มีเขาเรียก เขาเรียกมันไม่หยักโศกอะนะ มันไม่มีความโค้งความงอนะ มันเป็นผมที่ตรงนะคะ เพราะฉะนั้น มูสเนี่ยจะทำให้เราไดง่ายนะคะ ง่ายยิ่งขึ้นนะอ่ะ อาจารย์ชวีแสกข้างไหนคะ ข้างนี้หรือข้างนี้
ข้างนี้ข้างค่ะ
ข้างนี้อ่า ถามแสกให้เรียบร้อยนะคะ ถามแสกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็หาแสกเลย นะคะ ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
อ่า ได้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เห็นเนาะ อ่า ทีนี้เราทำงานเราก็ทำงาน จากด้านหลัง นะคะ ไดจากด้านหลังนะคะ อุ๊ก็จะแบ่งผมขึ้นไปให้หมดเลย นะคะ ไดช่างช่อแรก ช่อนี้ก็ ไดงุ้มๆนะคะ ตอนแรกว่าจะใช้ตัวหนีบยกโคนให้ แต่ว่า มีคนเขาอยากดูได ยกโคน เปิดความแรงแค่ครึ่งเดียวนะ ความร้อนเต็มที่นะคะ ไดช่วงปลายตรงเป็นท้ายทอยก่อนนะ ตรงที่เป็นรากไทรนะคะ อ่า ชั้นที่สองก็เริ่มยกขึ้นนะคะ ยกขึ้น นะคะ ไดยกโคนนะ ได้แบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะ เพื่อนๆจะแบ่งไว้ก่อนก็ได้นะ ไดผมนะคะ มูส นะคะ ต้องใส่น้ำให้มันชุ่มชื้นนิดนึงนะคะ แล้วค่อยไดนะ มันจะได้ไม่ติดลูกค้าเขาจะไม่เจ็บ นะคะ ไดยกโคน อืม ไดยกโคน ดันโคนไปให้เลย รอยแบ่งนะ มันจะโค้งนะคะ ความร้อนใส่ที่ปลาย นะคะ ใส่ที่โคนนะคะ ทำให้แห้งนะ อืม อืม นะคะ ไดให้ปัดมาด้านหลังนะ อ่า สวมมงกุฎนะคะ เอาโด่งๆไว้ก่อน ถ้าลูกค้าบอกโด่งไปนะ ก็ค่อยเอาลงนะคะ เอาไดโด่งๆไว้ก่อน อ่า ตรงนี้ก็ง่ายๆเลย อู้แบ่งให้ชัดเจนนะ แต่ถ้าผมสั้นๆก็กรีดปาดกรีดปาดได้เลยนะ ไม่ต้องใช้กรีดก็ได้ ได้ยังไงก็ได้นะ ความร้อนอย่าให้โดนหูลูกค้า อู้จะแบ่งทะแยงทะแยงนะ สังเกตไหมว่าแปรงเราต้องดันเลยรอยแบ่งอ่ะมันจะยกโคนสวยนะ ยกทั้งโคนงุ้มทั้งปลายนะคะไดผมผู้ใหญ่นะ ผมเส้นเล็กเหยียดตรงแค่ไหนก็ต้องเอาให้งอ พยายามมือเนี้ยพยายามดึงให้ตึง เอาให้ตึงๆผมมันจะอยู่แน่น นะคะ เอาลมเย็นใส่ อืม เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ อ่าทีนี้ด้านหน้า ตรงนี้นะ หรือเพื่อนๆจะทำอย่างนี้ก็ได้ นี่ยืนเฉียงเฉียงเฉลียงเฉลียงหน้าลูกค้าก็ได้นะคะแล้วก็ใช้มือโน้มไป โน้มไป มันเป็นมูสนะคะมันก็จะหนืดนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็ค่อยๆได ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาไดย้ำอีกทีนึงนะ ครั้งนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ แบ่งไดทีละช่อ ไดย้ำโคนนะคะไดย้ำโคนให้โคนมันตั้งนะ เห็นไหมโคนมันล้ม ไดย้ำโคน แบ่งเลย ตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นแปรงหน้าใหญ่ๆ อ่ะอันนี้ขอเปลี่ยนแปลงเป็นหน้าใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะตรงนี้ต้องการให้มันโด่ง ใส่โคนแล้วก็ใส่ปลาย นะคะโคนมันก็จะขึ้น สวยๆ หน้าม้านะคะส่วนหน้าม้าเราก็จะแบ่งไว้ เล็กน้อยนะหน้าม้าบางๆนิดเดียว เอาเลย
ผมว่า ผม ผมขอ เขา
หน้าม้าก็ได้ง่ายๆนะเพื่อนๆไดตรงๆลงมาให้โค้งเล็กน้อยนะคะให้ยกยกนิดเดียว
ตอน
อืม
ไม่ใช่ที่
ตรงไหนนะคะมันแฟบนะก็เอาแปรงเกี่ยวขึ้นมาเลยนะไดย้ำโคน นะคะ มีแสกก็ไม่เป็นไรนะคะไดยกโคนย้ำโคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเซตตอนแสก รูปแบบทรงประมาณนี้เนาะลูกค้าเนาะอาจารย์ชวี
ค่ะ
นะคะ เนี่ยเห็นไหมพอลูกค้าเขาเคยแสกประจำอ่ะ เราจะไดยกโคนยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยมาจัดทรงนะคะวันนี้นะอูจะใช้ ตัวเซต นะคะเป็นตัวไฮแว็กตัวนี้นะ มีส่วนผสมของ oil นะคะทำให้มันเงาแล้วก็ ไม่มันเป็นแว็กด้านๆนะเนื้อมันก็จะ นิ่มๆหน่อย บี้ไปเลย นะคะแล้วก็ จับ ไว้ที่ผม นะคะ ให้มันสวยๆทำข้างหลังก่อน หลังใบหูนะคะ เซตไปเลยดูด้วยสายตานะคะว่าตรงไหนมันยังไม่สวย เพื่อนๆก็จัดให้มันสวยๆแค่นั้นเองเนี่ยตรงนี้มันเป็นรอยแยก เอาแว็กกำ จัด จัดเดี๋ยวค่อยเอาสเปรย์ลงเนาะ ผมเส้นเล็ก นะคะเส้นเล็ก นะเนื้อผมค่อนข้างน้อย หน้าม้าเขา ปิดจุดเถิกนะคะรอยลึกหน้าผากลึกหน้าผากกว้าง อำพรางช่วยได้เอาจรหวานหวาน ตรงนี้ก็อย่าให้มันเป็นรอยโหว่นะคะ เซตไปเลยตรงไหนเพื่อนๆคิดว่าสวยนะคะอย่าให้มันมีจุดเว้าจุดแหว่งแค่นั้นเอง ดูด้วยสายตานะ อย่างตรงเนี้ยมันเป็นรอยแยกเห็นไหม วิธีแก้นะง่ายนิดเดียว เอาหวีเข้าไปยีช่วยมานิดนึงเนี่ยมันเป็นรอยขวัญเนี่ยรอยแหวก ผมบางเส้นเล็กนะคะ ยีช่วยนิดนึง นะให้มันเกาะกันเป็นก้อนนิดนึง นะคะเนี่ยแค่นี้มันก็อำพรางได้แล้วพอสมควร นะคะช่วยนะยีช่วยนิดนึง อ่ะมาฝั่งนี้เรายังไม่ได้ เซตนะคะ จับเหมือนฝั่งนู้นเลยค่ะ อ่า จับนะคะเป็นเส้นเป็นเส้น กำนะคะมือติดแว็กกำนะคะ จัดไปเลย ไหมคะปลายปลายนี่ก็ต้องทำให้มันสวยนะ นะ อ่าหลังจากที่เราจับจัดทรงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะเราจะใช้สเปรย์นะคะ ก่อนอื่นดูก่อนเช็คดูจอนก่อนว่ามันหวานพอไหม ว่ามัน balance กันไหมสองฝั่งนะคะอันนี้ทำให้ดูนะในความเป็นจริงเราไม่ยืนจังก้าหน้าลูกค้าแบบนี้นะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปข้างๆ นะคะส่วนใหญ่เราก็จะยืนข้างๆอย่างนี้นะแล้วก็ค่อยๆจับค่อยๆใช้กระจกมองนะคะเราไม่ไปยืนหน้าลูกค้าแบบเมื่อกี้ ประมาณนี้ชอบไหมคะอาจารย์ชวี
ใช่ได้ได้ค่ะสวยค่ะ
โอ้โห หวานพอมีหน้าม้าแล้วหวานขึ้นมาเลย นะคะ ตรงนี้จะเอาขึ้นก็ได้นะเพื่อนๆ up to you ตามสะดวกได้เลย นะคะจากนั้นเมื่อเราเซตด้วยแว็ก pomade เสร็จแล้วสวยแล้วเราก็จะใช้สเปรย์นะเพื่อนๆก็ไปเลือกเอาสเปรย์นะคะ จัดแต่งทรงทรงผมนะคะให้อยู่ทรงสเปรย์ฝุ่นก็ได้สเปรย์น้ำก็ได้นะคะ เราจะฉีดทางนี้นะ มือป้องไว้นะคะแล้วก็ฉีด หลับตาไว้นะคะอาจารย์ทวี ฉีดใส่มือจับจอนนิดนึงเผื่อเขาถอดแมสเข้าถอดแมสออกนะ จอนจะได้ไม่พัง นะคะฉีดไปเลย เอาละอองละอองมัน ด้านหลัง อืม อ่ามาดูด้านหน้านะคะ อืม อืม อ่าประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ ลมอุ่นๆนะคะในการทำให้สเปรย์ที่เราฉีดเนี่ย ให้มัน เขาเรียกว่าให้มันแห้งนะคะ ทำให้ผมเนี่ยอยู่ทรงดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่ลมเข้าไปตรงๆนะผมมันที่เราไดมามันจะพังนะคะให้เราเอามือดาอังนะแล้วก็ส่งลมไปหาผมนะคะดูดูเส้นผมนะเห็นไหมเห็นผมมันขยับไหมคะ อ่าเท่านี้ก็พอแล้วนะคะผมจะได้อยู่ทรง อ่าเพียงเท่านี้นะคะ เวลาไม่นานนะคะเราก็จัดทรง ผมผู้ใหญ่แต่ให้ดูหวานๆนะคะ แล้วก็ดูกระจกด้วยว่าตรงไหนมัน มันยังไม่สวย มันยังพองไม่เท่ากันนะคะเนี่ย อ่ะหมุนดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ชวีนะคะที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะเพื่อ เป็นวิทยาทานธรรมทานให้กับลูกศิษย์แล้วก็เพื่อนๆช่าง นะคะทั่วๆไปนะ ก็ประมาณเท่านี้นะก็ใช้ได้แล้วนะคะไปงานได้นะคะ ท่านไหนนะคะ จะจองคิวตัดผมจองคิวเซ็ตผม ก็โทรศัพท์สอบถามนะคะร้านอยู่ที่ไหนนะคะอัตราค่าบริการได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะคะรับสอนตัวต่อตัวนะไม่ว่าจะเป็นคอร์สตัดผม คอร์สไดร์ผมนะคะ ถ้าเป็นช่างอยู่แล้วให้โทรคุยนอกรอบนะคะ เบอร์ที่แจ้งไว้เลย ลิงก์ข้างใต้จะมีกดลูกศรจิ้มเข้าไปดูนะจะมีวางลิงก์ Facebook ของที่ร้านแล้วก็เบอร์โทรนะเร่งด่วนให้โทรมานะคะเบอร์ไหนก็ได้สักเบอร์หนึ่ง นะคะ ก็วันนี้ช่างอุ๊ลาไปก่อนขอบคุณอาจารย์ชวีด้วยขอให้อาจารย์ชวี
ขอบคุณอาจารย์โอค่ะ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยไปงานสวยๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามรายละเอียดที่ให้ไปนะคะตามเบอร์โทรที่ให้ไปเนาะ ร้านกำเนิดซาลอนนะคะตั้งอยู่ถนนพหลโยธินห้าสิบสองนะคะเขตสายไหมกทมนะคะ ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณค่ะ